มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเปิดราศีตัวเต็ง ข่าวดีทั้งเรื่องเงินที่ได้ไม่คาดฝัน เตือนราหูอมจันทร์ราศีที่ต้องระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลาเปิดดวงรายเดือนกับหมอช้างเดือนมีนาคม 2567 เดือนนี้มีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ครั้งแรกในปีนี้ ราศีไหนต้องระวังเป็นพิเศษ ไฮไลท์ช่วงการเงินในเดือนมีนาคม 2567 ราศีตัวเต็งเรื่องโชคลาภคือราศีพฤษภค่ะ การลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย มีโอกาสมีข่าวดีทั้งเรื่องของการเงิน มีรายได้ไม่คาดฝัน โชคลาภส่งผลดีเรื่องการเงิน ให้มีรายได้เพิ่มพูนในเดือนมีนาคมนะคะ เตือนเรื่องงานมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในงานได้ง่าย ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานง่าย เจ้านายถ้าใช้อารมณ์มากไป จะส่งผลไม่ใช่แค่เรื่องงาน จะส่งผลเรื่องของเงินด้วยค่ะ เงินที่ควรจะได้อาจจะหลุดมือไป ต้องใจเย็น เคล็ดลับก็คือราศีพฤษภสีเขียวดีมาก สีเขียวเหนี่ยวซับใช้กับคุณได้จริงๆ เพิ่มพลังเพิ่มโชค ราศีดวงชะตาคนมีเงินคือราศีกุมนะคะ รายจ่ายลดลง รายได้เข้ามามากขึ้น ช่วงนี้ทำงานหนัก ช่องทางการเงินหลายทาง รายได้เพิ่ม เดือนนี้เก็บหอมรอมริบให้มากขึ้น เตือนความแรงของดวงดาวยังส่งปัญหาการเจ็บตัว อุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียว ผ่าตัดสุขภาพ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะ แนะนำให้ไปเจาะเลือดทำฟัน หาเรื่องเจ็บตัวแก้เคล็ดนะคะ อุบัติเหตุจากการทำงานรถเฉี่ยวชนต้องระวัง ทำบุญกับมูลนิธิช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์แก้เคล็ดค่ะ ราศีดวงมีเงินใช้แบบสบายหายห่วงคือราศีมังกร ดาวแรงๆออกไปแล้วค่ะ ส่วนดาวการเงินอยู่ในจุดที่แข็งแรง รายได้มีข่าวได้มากขึ้นนะคะ บางคนมีลุ้นโชคลาภด้วยค่ะ ได้2ต่อเลยค่ะ เรื่องงานคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะ การพบปะคนเยอะๆ เช่นเซลล์ นายหน้า ตัวแทนจะมีโชค มีข่าวดีเรื่องของการเจรจา การเดินทางทำให้เกิดความคึกคัก นำโชคข่าวดีมาสู่การทำงาน ราศีดวงต้องระวังการใช้เงินคือราศีสิงห์ ส่วนราศีต้องระวังราหูอมจันทร์คือราศีมีน ราหูเข้าอยู่แล้วนะคะ ดีเรื่องของการเดินทางไกลต่างประเทศออนไลน์ สิ่งจับต้องไม่ได้ แต่ว่าเดือนมีนาคมช่วงวันที่ 24-25 มีนาคม มีปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือราหูอมจันทร์ส่งผลให้ราศีมีน ช่วงนั้นพระราหูอาจจะให้พลังด้านลบ สัปดาห์สุดท้ายต้องระวังการเงินระวังเซ็นสัญญาปัญหาหนี้สิน ข้อผิดพลาดทางการเงินของมีค่าสูญหาย กิจกรรมโลดโผนต้องใจเย็นก่อน เสี่ยงให้ใช้ชีวิตมีสตินะคะ ระวังการพูดจาโดยเฉพาะกับคนรัก ทะเลาะได้ง่ายหรือมีปัญหามือที่3 แต่ว่าข่าวดีของชาวราศีมีนจะกลายเป็นราศีที่มีโชคลาภ จะมีสัมผัสที่6ลางสังหรณ์แม่นยำ การลงทุนอะไรที่เสี่ยงให้มั่นใจ ความรู้สึกของตัวเองค่ะ จะส่งผลโชคลาภที่ดีขึ้น เกิดข่าวดีเข้ามานะคะ แนะนำบุญแสงสว่างตะเกียงหลอดไฟ การศึกษาทำด้วยเลข 8 แล้วก็ 12 เลขราหูส่งผลให้เป็นบวกราหูที่แรงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ หมอช้างเปิดราศีตัวเต็งโชคลาภข่าวดีทั้งเรื่องรายได้ที่ไม่คาดฝันเตือนราหูอมจันทร์ราศีที่ต้องระวังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ